อาชญากรรมทางไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เรื้อรังของประเทศไทย เพราะในเวลานี้มีคนจำนวนไม่น้อยครับ ถูกหลอกทางออนไลน์จนสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคล สูญเสียทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งสูญเสียชีวิต ถ้าสังคมไทยต้องการสร้างภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ เราควรเริ่มจากจุดไหน และคำว่า Data หรือว่าข้อมูลมีความสำคัญมากขนาดไหนต่อการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ หาคำตอบพร้อมกันได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ เมื่อพูดถึงภัยไซเบอร์ แต่ละคนอาจจะตีความหรือว่านึกถึงภัยคุกคามที่ว่านี้แตกต่างกันไปครับ เช่นบางคนนึกถึงแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่ทำสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ ด้วยการปลอมตัวแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ พนักงานส่งของ เจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อหลอกให้เหยื่อโอนเงินผ่านช่องทางออนไลน์ หรือบางคนอาจจะนึกถึงแฮกเกอร์ที่โจมตีทางไซเบอร์ เช่นกรณีระบบของสถานพยาบาลหลายแห่งถูกมาแวร์เรียกค่าไถ่เข้าล็อกฐานข้อมูลคนไข้บริษัทค้าปลีกเจ้าใหญ่ถูกขโมยข้อมูลของลูกค้า หรือการโจมตีระบบหลังบ้านของรัฐจนข้อมูลนักเรียนไทยในระบบ ซี แคส รั่วไหล และกรณีที่แฮกเกอร์รายหนึ่งประกาศขายข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยกันทั้งนั้นครับ ข้อมูลสถิติจากรายงาน The Global State of Scam Report สองพันยี่สิบสอง How Are Countries Worldwide Fighting Online Scam ระบุครับว่าเวลานี้ทั่วทุกมุมโลกมีรายงานเกี่ยวกับการถูกหลอกลวงเงินผ่านออนไลน์มากถึง สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านครั้ง ซึ่งประเทศที่ใช้ระบบการเงินแบบโอน และรับเงินได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ Real Time Payment มีแนวโน้มที่จะเกิดภัยการเงินสูงตามไปด้วยครับ นอกจากนี้ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับการแจ้งความภัยจากออนไลน์ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือในระยะเวลากว่า สอง ปี ห้า เดือน พบว่าเกิดเหตุมากถึง หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสาม เคส ไอ ดี และมีแนวทางการหลอกลวงหลากหลายถึง สิบสี่ รูปแบบครับ ซึ่งประเภทการหลอกลวงที่มีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท คือการหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ แต่ความเสียหายในภาพรวมจากการหลอกลวงทุกรูปแบบมีมูลค่ารวมกันแตะหลักแสนล้านบาทครับ ถึงสังคมเราจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ เป็นเรื่องเร่งด่วน แต่เมื่อมองเข้ามาแบบใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดเลยครับว่าคนไทยขาดความตระหนักรู้ทางไซเบอร์มากน้อยแค่ไหน รวมถึงตัวเราเองด้วยที่ก็ไม่เคยรู้ว่าควรจะต้องรู้อะไรเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองบ้าง เช่นเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าคนไทยครึ่งประเทศตั้งรหัสผ่านสำคัญสำคัญเป็นเลขวันเกิด หรือการตั้งรหัสเป็นเลขเรียงโดยใช้ หนึ่ง แปด หรือเลขศูนย์ซ้ำกัน ซึ่งเป็นรหัสที่แฮกเกอร์สามารถคาดเดาได้ง่ายครับ ไหนจะเรื่องง่ายๆอย่างการไม่เคยล้าง cache และคุกกี้ในเว็บไซต์ หรือขาดความรู้ความเข้าใจเวลาต่อ Wi-Fi ตามที่สาธารณะ และก็ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านเครือข่ายที่เราไม่ได้รู้จักมากพอครับ กลายเป็นว่าการกระทำหลายอย่างในชีวิตประจำวันของเราบนโลกออนไลน์ อาจทำให้ข้อมูลส่วนตัวและทรัพย์สินถูกดูดออกไปได้ง่ายๆเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นชีวิตประจำวันของเราทุกคนเป็นปัญหาใหญ่ แต่เราควรจะเริ่มต้นรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสถิติตัวเลขจากการสำรวจในประเด็นต่างๆทำให้สังคมได้เห็นถึงปัญหาที่เกิดจากไซเบอร์มากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นข้อมูลจึงกลายเป็นสิ่งที่มีพลังมากต่อการรับมือกับเรื่องนี้ หากนำข้อมูลมาต่อยอดวัดระดับทักษะการใช้โซเชียลของคนกลุ่มต่างๆในสังคมไทย ที่จะให้เห็นหนทางที่จะทำให้ภัยคุกคามนี้ลดจำนวนลงได้ ตอนนี้ประเทศไทยมีเครื่องวัดผลทักษะการใช้งานในโลกไซเบอร์เป็นครั้งแรกครับ ใช้ชื่อว่าสถิติดัชนีชี้วัดสุขภาวะทางดิจิตอลหรือ Thailand Cyber Wellness Index ย่อๆว่า ที ซี ดับเบิลยู ไอ ครับริเริ่มโดย AIS อุ่นใจไซเบอร์ที่ร่วมมือกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และมหาวิทยาลัยชั้นนำสร้างกรอบแนวความคิด การสำรวจและศึกษาขั้นตอนวิธีการเก็บผลสำรวจ การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และสรุปผลการศึกษาออกมาเป็นดัชนีชี้วัดสุขภาวะทางดิจิทัลของคนไทย สถิตินี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้ได้เห็นครับว่าคนไทยมีความรู้เท่าทันเกี่ยวกับภัยไซเบอร์มากน้อยแค่ไหน รวมถึงเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนำไปพัฒนาปรับใช้ต่อไป ดัชนีชี้วัดสุขภาวะทางดิจิทัลสำรวจครอบคลุมถึง เจ็ด ภูมิภาค ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ กับผู้คนหลากหลายช่วงวัย หลายอาชีพ หลายภูมิลำเนา รวมแล้วกว่า ห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบห้า คน โดยให้ร่วมทำแบบประเมินเรื่องดิจิทัล เจ็ด ด้านด้วยกันครับ เพื่อวัดความตระหนักรู้ในด้านต่างๆ ได้แก่การใช้ดิจิตอลที่จะสำรวจว่าแต่ละคนมีความรู้ความสามารถ และความตระหนักถึงความสำคัญในการใช้ดิจิตอลบริหารจัดการชีวิตประจำวันของตัวเองอย่างไรบ้าง ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์สำรวจว่าเรามีความรู้ความสามารถด้านการป้องกันภัยบนโลกไซเบอร์ ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น แล้วเราใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีเพื่อป้องกันและรับมือเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน รู้เท่าทันดิจิตอลสำรวจว่าแต่ละคนสามารถค้นหาข้อมูล เข้าถึงข้อมูล และประเมินข้อมูลเชิงวิพากษ์และสร้างสรรค์เนื้อหาทางดิจิตอลอย่างไรบ้าง เข้าใจสิทธิทางดิจิตอลโดยการประเมินว่าเรามีความสัมพันธ์ทางออนไลน์กับบุคคลที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักในรูปแบบใดบ้าง การกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ ย้อนสำรวจประสบการณ์ที่ผ่านมาครับว่าเราเป็นทั้งผู้ได้รับและผู้กระทำเกี่ยวกับการกลั่นแกล้ง การให้ร้าย การต่อว่าข่มเหง คุกคามหรือรังแกทางไซเบอร์ ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook YouTube X ไลน์ TikTok บ้างหรือไม่ครับ การสื่อสารและการทำงานร่วมกันบนดิจิตอลสำรวจการมีส่วนร่วมในสังคม ผ่านบริการดิจิตอลทั้งภาครัฐและเอกชน ว่าเราได้ระบุตัวตนและชื่อเสียงทางดิจิตอลอย่างเหมาะสมหรือไม่ และสุดท้ายการแสดงความสัมพันธ์ทางดิจิตอลที่จะตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลบนโลกออนไลน์ในแบบภาพรวมครับ เมื่อประเมินครบทั้ง เจ็ด ด้านจะได้เป็นดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิตอลของคนไทย ที่จะแบ่งเป็น สาม ระดับครับ อย่างสุขภาวะดิจิทัลระดับสูง คือผู้ที่มีความรู้และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย สร้างสรรค์ รู้เท่าทันการใช้งานและภัยไซเบอร์ และยังสามารถแนะนำให้ครอบครัวและคนรอบข้าง เกิดทักษะในการใช้งานดิจิทัลได้อีกด้วย อันดับรองลงมาคือสุขภาวะดิจิทัลระดับพื้นฐานครับ หมายถึงผู้ที่มีความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างถูกต้องปลอดภัย และอันดับสุดท้ายที่น่าเป็นห่วง คือสุขภาวะดิจิทัลระดับต้องพัฒนา ซึ่งผลการศึกษาระดับสุขภาวะดิจิทัลของคนไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับพื้นฐานครับ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง ตามมาด้วยระดับสูงร้อยละ สามสิบห้าจุดห้าสอง และระดับที่ต้องพัฒนาอยู่ที่ร้อยละ สิบแปดจุดสี่เจ็ด นอกจากนี้ยังพบอีกว่า สาม กลุ่มอายุที่มีค่าเฉลี่ยสุขภาวะดิจิตอลต่ำที่สุด ได้แก่อันดับหนึ่ง เด็กที่อายุ สิบถึงสิบสอง ปีครับ ค่าเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดห้าสาม อันดับสอง คือเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดห้าแปด และอันดับสาม คือวัยเกษียณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดห้าเก้า ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาทักษะต่อไป แม้ผลลัพธ์โดยรวมที่ได้เปิดเผยให้เห็นว่าดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิทัลของคนไทยอยู่ในระดับพื้นฐาน และกลุ่มคนในระดับที่ต้องพัฒนาจะมีจำนวนน้อยที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าไทยจะไม่ต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ดิจิทัลเพิ่มให้กับประชาชนนะครับ ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องทำการส่งเสริมให้ประชาชน โดยเฉพาะกับด้านการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ที่มีค่าเฉลี่ยแย่ลงจากทั้งหมด เจ็ด ด้าน และเรื่องสำคัญหลักๆที่หลายคนกำลังเผชิญอย่างการถูกละเมิดความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆครับ ปัจจุบันไทยยังไม่มีการทำสถิติเกี่ยวกับความรู้ทางไซเบอร์ของประชาชนอย่างชัดเจนและจริงจังนะครับ ซึ่ง AIS ถือเป็นองค์กรแรกที่ริเริ่มและก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง จนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงด้านการรับรู้ของผู้คนเกี่ยวกับเรื่องภัยไซเบอร์ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างที่คิดครับ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนอย่างสิงคโปร์ได้เก็บสถิติดัชนีชี้วัดสุขภาวะทางดิจิตอลนำข้อมูลมาศึกษาพัฒนาลงมือทำเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่งเสริมเทคโนโลยีรอบด้าน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามเป้าหมายการทำประเทศให้เป็น Smart Nation ข้อมูลจากเว็บไซต์ The Common ระบุครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลสิงคโปร์สร้างองค์กรที่ชื่อว่า Infocomm Media Development Authority หรือ ไอ เอ็ม ดี เอ ที่จะรับผิดชอบด้านการพัฒนากำกับดูแลสื่อสารสนเทศต่างๆภายในประเทศควบคู่กับโครงการจำนวนมาก เช่นการมอบทุน ห้าพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ ให้กับคนวัยทำงานที่ต้องการเพิ่มเติมทักษะงานในสายอาชีพที่ทำอยู่ หรือสนับสนุนเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อปี ให้กับประชาชนทุกคนที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป นำไปใช้เรียนในหลักสูตรพัฒนาความรู้และทักษะต่างๆที่รัฐสนับสนุน ความน่าสนใจก็คือสิงคโปร์รู้ตัวเองดีครับว่าจะต้องรับมือกับปัญหาสังคมสูงวัยองค์กร ไอ เอ็ม ดี เอ จึงได้สร้างโครงการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุในการเรียนรู้ทางดิจิทัล ตั้งแต่การพัฒนาทักษะสื่อสาร การส่งข้อความ การใช้วิดีโอคอล สอนวิธีการเข้าใช้งานบริการดิจิทัลของภาครัฐ วิธีการเข้าถึงหนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ การใช้บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย รหัส คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันธนาคาร การทำธุรกรรมออนไลน์ และย้ำเรื่องความรู้พื้นฐานด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ซึ่งโครงการที่ว่านี้กระจายอยู่ทั่วทุกชุมชนทั้งประเทศสิงคโปร์ครับ โดยกระทรวงการสื่อสารและสารสนเทศสิงคโปร์จะร่วมมือกับภาคเอกชน ฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีขั้นสูง อาทิระบบ ห้าจี ระบบ เอ ไอ และความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้กับหน่วยงานต่างๆอีกด้วยครับ สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดนี้ไทยทำได้อย่างสิงคโปร์ครับ เพราะว่าทุกคนในสังคมส่วนมากต่างก็ต้องการใช้ดิจิตอลในชีวิตประจำวันรู้เท่าทันดิจิตอลเพื่อใช้งานอย่างถูกวิธี ขั้นแรกอาจจะต้องเริ่มจากการสำรวจตัวเองให้รู้ก่อนครับว่าเรากำลังขาดทักษะดิจิตอลด้านไหน เราต้องเพิ่มเติมความรู้อะไรเข้าไปอีกบ้าง ให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิตอลบริษัท AIS จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ทุกภาคส่วนร่วมหาคำตอบจัดการกับการใช้งานของผู้คนบนโลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอย่างไรก็ตามการสำรวจอย่างละเอียดจนได้สถิติชี้วัดสุขภาวะดิจิตอลจะไม่บรรลุเป้าหมายเลย หากไม่ขยายผลสร้างความตระหนักรู้และส่งต่อข้อมูลนี้ออกไปสู่สังคมไทย ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำและเป็นความท้าทายร่วมกันหลังจากนี้ คือการสานต่อกับหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงทำให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันต่อภัยไซเบอร์มากยิ่งขึ้น เวลานี้ไทยมีนโยบายหลายด้านที่รับมือกับภัยไซเบอร์ครับ ทั้งนโยบายเชิงรุกของรัฐบาล หรือการร่วมมือกันของภาครัฐและเอกชนในการป้องกันเชิงรับ โดย AIS ทำหลักสูตรการเรียนรู้ทางดิจิทัลที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ความรู้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงอุดมศึกษา สร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงจากการใช้งานดิจิทัลที่อาจจะมีภัยคุกคามทางไซเบอร์ แฝงมาในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง และสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่นักเรียนนักศึกษา AIS ได้สร้างเครื่องมือ Digital Health Check ที่ทุกคนสามารถตรวจสุขภาวะดิจิทัลของตัวเองได้ครับ ประเมินทักษะดิจิทัลของตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน และเมื่อรู้ว่าเราขาดทักษะด้านใด ก็สามารถเติมเต็มความรู้ได้ในช่องทางการเรียนรู้ เพิ่มทักษะสุขภาวะดิจิทัลที่เหมาะสมให้กับตัวเอง หรือเหมาะสมกับแต่ละบุคคลในแต่ละกลุ่มอาชีพและช่วงวัย แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ได้มา เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่บอกให้สังคมไทยตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ